สวัสดีครับผม หลังจากคลิปที่แล้วเราเบิ่งโรงเรียนคนจนเนาะพี่น้อง คลิปนี้มาเว้าถึงอันเลี้ยงหนูกลางแจ้งครับผม เลี้ยงหนูกลางแจ้งมันดีบ่ เลี้ยงได้บ่ เลี้ยงได้ครับผม หนูกลางแจ้ง แต่ว่ามันก็มีปัญหาคือเก่าพี่น้อง ว่าช่วงแรกผมเอามาเลี้ยงสองบ่อนี่นะครับ นี่บ่อนี่ผมเลี้ยงไว้พู้นครับ ใต้ฮ่มพู้น ฮ่มม่วงนะครับ ข้างกองหิน เลี้ยงแรกๆเลยที่แรกเลย ผมเอามาเลี้ยงช่วงสงกรานต์ ช่วงหลังสงกรานต์พี่น้อง ผมเอามาเลี้ยง ดีครับ ช่วงหน้าแล้งนี่ ในบ่อก็บ่ร้อน เพราะว่าใต้ร่มไม้นี่มันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ หนูก็สุขภาพดีครับผม แต่ว่าพอหน้าฝนเข้ามาเท่านั้นล่ะพี่น้อง ปัญหามาเลยครับผม ฝนตกมื้อแรก น้ำเกือบท่วมหนูตายพี่น้อง เพราะว่าผมใช้ฝาแบบนี้แหละครับ ใช้ฝาแบบนี้เนาะครับเนาะ ฝนตกน้ำเข้าครับผม ผมก็เลยเปลี่ยน ทำความสะอาดบ่อแล้วก็เปลี่ยน ผมเอาฝาแบบนี้ ฝนตกน้ำบ่เข้าครับผม แล้วผมก็นี่นะครับเนาะ ขวมบ่อลงแบบนี้ครับผม ปัญหาก็ยังมีอีกคือเก่าพี่น้อง เนื่องจากฝนตก ดินมันเปียกพี่น้อง ดินเปียกมันชื้น ฝาฮองเราตัวนี้ มันก็ดูดเอาน้ำ ซับเอาน้ำขึ้นมาเฮ็ดให้บ่อชื้นคือเก่าครับผม ทำความสะอาดแทบสิทุกมื้อ 2 มื้อ 3 มื้อ ทำความสะอาดเทื่อหนึ่ง บ่ไหวครับ <laughs> ช่วงหน้าฝนเนี่ย คันเฮาบริหารจัดการตัวนี้ได้ดีๆ นี่พี่น้อง สมมุติเนาะครับเนาะ สมมุติว่าเฮ็ดให้น้ำมันเข้าในบ่อนี่บ่ได้นี่ โอ้ เลี้ยงกลางแจ้งนี่สุดยอดครับ หนูก็สุขภาพดี แล้วก็ประหยัดงบ แต่ว่าปัญหามันคือเฮาแก้ตัวนี้บ่ได้ครับผม แก้ปัญหาตัวน้ำที่เข้ามานี่ ตัวนี้มันสิดูดซับเอาน้ำขึ้นมานี่ แก้บ่ตกครับ จำเป็นก็เลยได้เฮ็ดโรงเรือนคนจน เลี้ยงในกลางแจ้งกับเลี้ยงในโรงเรือน ปัญหาก็แตกต่างกันประมาณนี้แหละพี่น้อง สำหรับมือใหม่เฮาที่บ่ทันพร้อมนะครับ หรือบ่มีพื้นที่ที่สิเฮ็ดโรงเรือน ผมก็แนะนำให้เลี้ยงไว้ข้างเฮือนพี่น้อง ตามชายคาเฮือน ชายคาบ้านเฮาครับผม พอเขาออกลูก ได้ลูกหนู ได้ลูกได้หลานมันแล้ว เฮาจั่งขยับขยายพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับมือใหม่เฮาครับผม พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปแล้ว มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อครับผม เพราะว่าทุกคอมเมนต์อีสานบ้านพร ถือว่าเป็นเสียงจากสวรรค์ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ